เทศบาลนครแม่สอดตัดกิ่งไม้เพื่อป้องกันการหักโค่นของกิ่งไม้เตรียมรับสถานการณ์ในช่วงของฤดูฝนที่อาจมีพายุทำให้กิ่งไม้หักโค่นสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนได้ค่ะ
ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดสั่งการให้นายฉลองเขียวนันใจ รองหัวหน้าหน่วยบรรเทาสาธารณภัยนครแม่สอดนำกำลังเจ้าหน้าที่กำลังพลจำนวน สิบเจ็ด นายพร้อมด้วยรถยนต์และเครื่องมือออกทำการตัดกิ่งไม้ที่บริเวณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสองเขตเทศบาลนครแม่สอดเพื่อทำการตัดแต่งกิ่งไม้ต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่โดยได้รับการประสานงานจากเจ้าหน้าที่เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสองเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝน อาจจะมีลมพายุที่เกิดขึ้นได้เพื่อเป็นการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากการหักโค่น ของกิ่งไม้และต้นไม้เทศบาลนครแม่สอดจึงได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เพื่อทำการตัดกิ่งไม้ต้นไม้ใหญ่ที่บดบังทัศนวิสัยการมองเห็นและหากชุมชนใดที่ต้องการประสานให้เทศบาลนครแม่สอดเข้าตัดกิ่งไม้ต้นไม้ภายในชุมชนของท่านสามารถโทรศัพท์แจ้งได้ที่เบอร์โทรศัพท์สายตรงเพื่อรับเรื่องจากประชาชนหน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครแม่สอดหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า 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 สาม หนึ่ง สอง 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 กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ศูนย์ ห้า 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 สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม สอง และกองช่าง ศูนย์ ห้า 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 สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หรือสายด่วน หนึ่ง เก้า เก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง